สอนทำปกคลิปแนวนอน สอนทำปกคลิป YouTube ง่ายๆ แบบนี้ ครับผมต๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำปกคลิป YouTube หรือปกคลิปแนวนอนกันนั่นเองนะครับผม ก็เมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้ก็ใช้รูปประมาณ สี่ รูป แล้วก็อีกแอปหนึ่งครับผมใช้แอปเอ่อ Headshot อันนี้นะครับผม สามารถดาวน์โหลดที่ Play Store แล้วก็แล้วก็ iOS นะครับผม ก็เป็นแอปฟรีไปโหลดมาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ว่าไปโหลดเนาะไปะอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อรับชมใหม่ๆ ไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในโทรศัพท์ของต๊อดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปให้เราไปหาคำว่าเอ่อแอป Headshot นะครับผมอันนี้ อ่านี่จิ้มเข้าไป แล้วเราก็ไปกดคำนี้ครับผม เอ่อคอนลาใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ ขอโทษที อันนี้นะครับ จึ๊บกดเข้าไป ต่อไปเราจะมาเลือกรูปกันว่าจะเอารูปไหนนะครับผม สามารถเลือกรูปนะ เอาประมาณสี่รูปนะครับผม ประมาณสี่รูปเนาะ แล้วก็เลือกมาได้เลย ผมเอาอันนี้ละกัน ชึบ ชึบ แล้วก็กดไป ชึบ ชึบแบบนี้นะผม แล้วก็กดติ๊กถูกลงไปเลย แบบนี้ อ่า ให้เรามากดคำว่าภาพใบครับผม อ่า กด สิบหกจุดเก้า ครับผม เพราะว่า YouTube มันเป็น สิบหกจุดเก้า เนาะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกแบบนี้นะครับผม ต่อไปให้เราไปใส่ข้อความได้นะผม เอ่อ สามารถตกแต่งได้หมดเลย ใส่สติ๊กเกอร์ได้ได้หมดเลยนะครับผม นี่ครับ กดตรงตัวทีนะ เพื่อจะ เอ่อ ใส่ข้อความไป อย่างผมจะเอาเป็นแบบเที่ยวเชียงใหม่นะครับผม เที่ยวเชียงใหม่แบบนี้ เที่ยวเชียงใหม่ ชึบ เชียงใหม่แบบนี้ อ่า แล้วก็ตกแต่งสีได้ผมจะเอาสีไหน นี่ สีนี้ อ่า นะครับ ตกแต่งกรอบนะผม กรอบเห็นไหม เห็นกรอบไหมอ่า ตกแต่งกรอบให้มัน แบบเนี้ย นี่ครับผม ผมเอากรอบนี้แล้วกัน ชึบ สามารถปรับเงาได้ด้วยเนาะ นี่ ปรับเงา นะครับ แล้วก็วางไป อันนี้ ชึบ ชึบ อ่า ลอง ลองเลือกดูดิ ว่าได้ยัง ชึบ อ่า อย่างนี้นะครับผม ใส่กรอบด้วยดีกว่า เอากรอบสีอะไรดี สามารถเลือกสีได้ด้วยเนาะ อ่ะ ชึบ ปึ๊บ นี่ เลือกสีตามใจชอบ ครับผม นี่ ผมจะเอานี้ละกัน ขาวๆหน่อย นะครับ ขยาย สามารถขยายได้ด้วยเนาะ นี่ขยาย นี่ครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับผม ปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กดคำว่าบันทึกได้เลย หรือว่าใครจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะครับผม หรือว่าจะใส่พื้นหลังก็ได้ อ่ะ แล้วแต่เลยเลย โอเค
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะผม หรือเรื่องเล่าในการทำปกคลิป YouTube หรือปกคลิปแนวนอนด้วยมือถือง่ายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ